สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ชีวิตนะครับก็คือละคร นะก็มีการออกโรงออกฉากกันก็ว่ากันตามบทนะครับที่เล่นนะเช่น นะเกิดมามีชื่อเสียงเรียงนามอะไรนะประกอบอาชีพอะไรนะครับมีตำแหน่งหน้าที่อะไรนะชีวิตก็คือละคร ออกโรงออกฉาก อาจจะมีช่วงของการโด่งเด่นดังนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยนะสุดท้ายก็ดับลงทั้งสิ้นนะครับ นะไม่ว่าคุณจะชื่อเสียงเรียงนามอะไรจะเป็นเพศอะไรจะเป็นชายจะเป็นหญิง จะเกิดมามีรูปร่างหน้าตาสวยหรือขี้เหร่ นะจะมียศถาบรรดาศักดิ์สูงส่งเพียงไร นะหรือว่าทำงาน นะครับประสบความสำเร็จร่ำรวยเงินทองประการใด นะครับชีวิตก็คือละคร ออกโรงออกฉากอาจจะมีช่วงเวลาของการโด่ง ของการเด่นของการดังอยู่ช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับ ไม่ว่าท่านจะโด่งเด่นดังแค่ไหน แต่สุดท้ายก็ดับลงทั้งสิ้นนะครับนั่นก็คือต้องจากโลกนี้ไปเป็นธรรมดา นะครับ เพราะนั้นเราต้องเข้าใจก่อนนะการเกิดในโลกของเราเป็นการเกิดมาแล้วทำหน้าที่ตามสมมุตินั่นเอง นะเพราะฉะนั้นมันขึ้นกับว่าเราเกิดมาแล้วเราทำกรรมดีหรือกรรมชั่วซึ่งจะมีผลตามไปนะครับ นะสิ่งที่เราออกโรงออกฉากนะบางช่วงก็จะมีช่วงโด่งช่วงเด่นช่วงดัง หรืออาจจะไม่มีก็ได้นะครับบางคนอาจจะชีวิตพื้นๆเลยไม่มีช่วงโด่งช่วงเด่นช่วงดัง เป็นชีวิตพื้นๆเรียบง่ายเกิดมากินเที่ยวเล่นนะครับแล้วก็แก่ชราลงไป นะแต่ว่า อย่างที่บอกนะครับนะชีวิตคือละครออกโรงออกฉากนะท่านจะโด่งเด่นดังแค่ไหนสุดท้ายก็ดับลงทั้งสิ้นดับไม่เหลือดับลงทั้งสิ้นเลยนะร่างกายท่านก็ทอดทิ้งไว้นะอยู่กับแผ่นดินแผ่นน้ำ นะมลายหายไปในแผ่นดินแผ่นน้ำในอากาศนี่แหละครับ สิ่งที่เหลือไปก็คือแค่บุญและบาปที่ติดตามไป คำว่าสิ่งที่เหลือไปก็คือผลจากการกระทำทางกายวาจาใจ นะครับว่าสิ่งนั้นทำเป็นบุญ สิ่งดีงามนะเช่นทานศีลสมาธิภาวนา หรือว่าสิ่งนั้นนะเป็นสิ่งที่เป็นบาปอกุศล การทุศีลการผิดศีลนะครับความตระหนี่ถี่เหนียวความเห็นแก่ตัวจัด นะครับนะความฟุ้งซ่านนะครับความ อกุศลทั้งหลายอิจฉาริษยาความเบียดเบียนตนเบียดเบียนผู้อื่นเบียดเบียนสังคม นะครับแล้วก็ใช้ ความรู้ความสามารถไปในการทำความชั่วทั้งทางกายทางวาจาทางใจ นะบางคนนี่มุ่งหวังความสำเร็จทางโลกนะมุ่งหวังยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งนะมุ่งหวัง จะประสบความโด่งความเด่นความดังนะเพื่อกอบโกยผลประโยชน์ทรัพย์สินเงินทองไม่ว่าจะทำผิดศีลต่างๆนานาจากการโกหกหลอกลวงล่อลวงทำทุกอย่าง ซึ่งบางคนคิดว่ามันไม่มีผลนะครับคือทำไปแล้วชีวิตนี้จบไปแล้วนะแย่งชิงอำนาจนะเอาทุกสิ่งทุกอย่างกอบโกยเข้ามานะเราให้ชีวิตตัวเองเอ่อเรียกว่ามีความสุขแล้วกันนะกินเที่ยวเล่นเสพสุขนะครับในกามในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส แล้วคิดว่าชีวิตที่โอ้โหสมบูรณ์ด้วยกามนี่นะรูปรสเสียงสัมผัส นะทำชั่วทำร้ายต่างๆแล้วมันไม่มีผลตามไป นะก็นี่แหละครับบางคนคิดอย่างนี้แหละครับเขาเรียกคิดสั้น ไม่ได้คิดยาวๆไม่ได้คิดถึงว่ามันมีชาติหน้าหรือเปล่าและไม่พิสูจน์ด้วยนะก็เลยทำสิ่งที่เรียกว่าความชั่วความร้ายสะสมไป มันชีวิตคือละครนะครับออกโรงออกฉากโด่งเด่นดังแค่ไหนสุดท้ายก็ดับลงทั้งสิ้นเหลือแค่บุญและบาป ที่ติดตามไปกับจิตเท่านั้นนะครับ นะนี่เล่าสู่กันฟังนะครับเหมือนใครที่ยังใช้ชีวิต แบบประมาทอยู่ นะคิดว่าบาปบุญไม่มี กรรมและผลแห่งกรรมไม่มีเกิดมาชาติเดียวตายแล้วศูนย์เนี่ยต้องระมัดระวังนะครับ เพราะทันทีที่ตายไปท่านจะรู้ทันทีเลยว่าการตายนั้นไม่สูญแล้วผลที่ตามมา ก็คือผลที่ท่านทำไปในชาติปัจจุบันนั่นเอง นะครับสำคัญนะครับชาติปัจจุบันนี้สำคัญที่สุดไม่ใช่ชาติที่แล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ